แม่ครับ ผมมีเรื่องจะคุยกับแม่ครับ
มีอะไรอีกล่ะ ถ้าแกจะมาคุยเรื่องเมียแก แกไม่ต้องมาเสียเวลาเลย เพราะฉันไม่ยอมรับมัน
แม่ ถ้าแม่ยังไม่เลิกทำร้ายมายเนี่ย ผมว่าเราต้องแยกกันอยู่แล้วนะครับ
แกว่าอะไรนะ
เอาแบบนี้ไหมครับ แม่อยู่บ้านหลังนี้ไปเลย ส่วนผมกับมายเนี่ยเราสองคนจะเป็นคนย้ายออกไปเองครับแม่
แหม แกนี่ปีกกล้าขาแข็งอย่างนั้นเหรอ รถฉันก็เป็นคนซื้อให้ บ้านฉันก็เป็นคนผ่อนเอง ถามแกหน่อย แกมีปัญญาทำอะไรได้บ้าง
แม่ ผมไม่เคยลืมบุญคุณแม่เลยนะครับ แต่ถ้าผมต้องเลือก ระหว่างปกป้องคนที่ผมรัก กับปล่อยให้แม่เนี่ยทำลายทั้งจิตใจไม้ร่างกายไม้เนี่ย ผมเลือกได้แค่อย่างเดียวจริงๆครับแม่
นี่แต่ทีม ฉันเลี้ยงแกมาตลอดชีวิต แกเคยทำอะไรให้ฉันบ้าง โดยการเอาผู้หญิงแบบนั้นเหรอ มันน่ะไม่เคยฟังคำสั่งฉันต่อหน้าคนอื่น มันไม่เคยเห็นฉันเป็นแม่แกเลย
แม่ แต่ไม้เนี่ยไม่เคยไม่เคารพแม่เลยนะครับไม้เขาพยายามมากกว่าที่ผมขอแม่อีกอะและอีกอย่างเนี่ย เวลาแม่ด่าไม้หรือประชดไม้เนี่ยไม้เขาก็ยอมเงียบเพื่อผมเพื่อครอบครัวของเราที่จะอยู่ด้วยกันได้อะแม่
แหม ฉันก็แค่ผลักมันนิดหน่อยเอง ทำเป็นโอเวอร์ เป็นลมร้องไห้ ฉันก็แค่เตือนสติมัน ให้รู้จักผู้ใหญ่บ้าง
แม่รู้ไหม เวลาผมกลับมาจากที่ทำงานเนี่ย ผมไม่เห็นไม้ไม่เห็นลูกอะ อยู่ดีๆน้ำตาผมก็ไหลเพราะผมรู้สึกว่าผมไม่เหลือใครเลยนะครับแม่
มันก็แค่เป็นเด็กที่ยังไม่เกิด มันตั้งใจทำต่างหาก เพราะมันไม่อยากมีลูกกับแก
นี่แม่พูดแบบนี้ได้ไงอะ ไม้ท้องอยู่นะครับแม่แต่แม่ก็ไปทุบตีไม้แม่ทำเหมือนว่าไม้ไม่มีค่าเลยเลยอะแม่เคยคิดบ้างไหมครับว่าไม้เจ็บปวดแค่ไหนอะแม่
แล้วแกจะเลือกใครล่ะ ถ้าแกออกจากบ้านนี้ไปวันนี้ แกไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้อีกเลย
ได้ครับแม่ ผมรักแม่มากนะครับ แต่ว่าตัวผมเองอะ คงทนเห็นผู้หญิงที่ผมรักโดนทำลายไม่ได้แล้ว ถ้าแม่เห็นผมเป็นลูกเนี่ย แม่ก็ปล่อยผมไปเถอะนะครับ
นี่ไอ้ทีม แกจะเอาอย่างนี้เหรอ ได้ ฮัลโหล ทีม ทีมแม่ขอโทษนะลูก ทีมกลับมาบ้านแล้วค่อยคุยกับแม่นะและตอนนี้ทีมอยู่ไหนลูก
ผมกำลังรอรถอยู่ครับแม่ ผมจะไปหามาที่บ้านแม่เขา แล้วผมเนี่ยก็ลาออกจากงานเรียบร้อยแล้วครับ
แกจะบ้าแล้วเหรอแกจะออกจากงานได้ยังไงงานดีๆเงินดีๆแบบนั้นน่ะแกคิดอะไรอยู่
ผมคิดว่า ผมจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคนที่เห็นค่าผมครับแม่ ส่วนคนที่ใช้ผมเป็นเครื่องมือเนี่ยผมไม่เอาแล้วครับ
ทีมแล้วแม่ล่ะแม่ไม่เห็นค่าหรอแกมันลูกอกตัญญูแกมันไม่เคยรักแม่เลย
ไม่ใช่ผมไม่รักแม่นะครับ แต่ผมก็รักไมค์เหมือนกัน และผมเนี่ย ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่แม่ทำไว้กับไมค์ด้วยครับ
ทีมถ้าแกกล้าไปนะแกไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้เลยและบ้านหลังเนี้ยแม่จะยกให้ลูกข้างบ้านและส่วนรถอ่ะฉันจะให้เขาออกไปขายขนมดีกว่าให้แกอีก
ถ้างั้นเนี่ย แม่ก็เก็บไว้ใช้ตอนแก่นะครับ เพราะผมไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว
ทีมทีมลูก
ไม้ พี่รู้นะ ว่าพี่ไม่ควรปล่อยให้แม่ ทำแบบนั้นกับไม้เลยอ่ะ พี่ผิดเอง ที่พี่ไม่สามารถปกป้องอะไรไม้ได้เลยอ่ะ พี่ขอโทษจริงๆนะไม้ พี่รู้นะไม้ ว่ามันอาจจะสายเกินไปอ่ะ แต่พี่ไม่อยากให้ไม้ทนกับความเจ็บปวดคนเดียว พี่จะอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าไม้ไม่อยากเห็นหน้าพี่อ่ะไม่เป็นไรเลยนะไม้ แต่พี่จะไม่หายไปไหนแน่นอนอ่ะ บางครั้งคำขอโทษ มันก็สายเกินไป อยู่ที่นี่ไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อครอบครัวเราจะดีขึ้น ทุกคนที่อยู่หน้าจอครับ ทุกคนคิดว่าไมค์เนี่ยจะหายโกรธผมไหมครับ ถ้าทุกคนคิดยังไงเนี่ยช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดหัวใจกดติดตามแล้วก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมง้อไมค์ได้สำเร็จด้วยนะครับ
ฮัลโหลทีม แกลืมแม่ได้ขนาดนี้เลยเหรอ เพราะอีนางผู้หญิงคนนั้นคนเดียว แกกลับลืมแม่ของตัวเองเลยนะ
แม่ครับ ก็แม่ทำเกินไปมากเลยนะครับ นี่มายยังไม่ให้อภัยผมเลยอะ ถ้าผมย้อนเวลาได้เนี่ยผมคงไม่เชื่อแม่สักคำอะ
ฉันไปทำอะไรให้นักหนา แกถึงพูดจากับฉันแบบนี้
แม่จำตอนนั้นได้ไหมครับ ตอนที่มายย้ายมาเดือนแรก แม่บอกว่ามายใช้เงินเยอะมาก แม่ก็เลยบังคับผมเนี่ยให้เอาบัตรเงินเดือนไว้กับแม่ แต่พอผมไม่ให้แม่ก็บอกว่าผมเนี่ยอกตัญญู สุดท้ายเนี่ย ผมต้องแบ่งเงินให้แม่ครึ่งหนึ่งให้ไมค์ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าแม่ก็ยังไม่พอใจอ่ะแม่คอยแต่จะหาเรื่องไมค์ตลอด
ไม่ใช่เพราะเขาใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แกดูสิ ของเต็มบ้านซะขนาดนั้น
ก้อยของที่เต็มบ้านเนี่ยมันก็เป็นของใช้ของบ้านแม่นะครับ ที่ไมค์ซื้อมาเนี่ยเพื่อประหยัดในระยะยาวครับแม่ แล้วแม่เองล่ะครับแม่ได้เงินไปครึ่งหนึ่งแม่เคยซื้ออะไรเข้าบ้านบ้างไหมอ่ะ มีแต่ไมค์เป็นคนคิด ไมค์เนี่ยเขาอยากทำให้บ้านเป็นบ้านแต่แม่คอยว่าเขาตลอดเลยอ่ะ
ทีม ก็ฉันกลัวเขาใช้เงินของแกหมดนะสิ
แม่กลัว จนให้มายย้ายออกจากบ้านไปเลยเหรอครับ
ทีม ก็มายมันเล่นมือถือทั้งวัน ตอนทำกับข้าวก็ยังทำกับข้าวไม่อีก ใครจะไปรู้ล่ะ ว่ามันจะแอบคุยกับใครหรือเปล่า
แม่ครับ ที่มายเล่นมือถือเนี่ยมันเป็นงานของมายนะแม่ แล้วแม่เองล่ะครับ แม่เคยทำอะไรบ้างไหม มายเนี่ยทั้งทำอาหารล้างจานหั่นผลไม้เทน้ำให้แม่อีกมายทำทุกอย่างอย่างเต็มใจอ่ะแม่แต่แม่ไม่เคยพอใจอะไรมายเลยอ่ะ
ฉันเลี้ยงแกมาแทบตายแกจะให้ฉันสบายหน่อยไม่ได้เลยเหรอ
ก็แม่ได้เงินเดือนผมไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่ แต่ว่ามายอ่ะเขารับภาระทุกอย่างทั้งหมด มายก็เลยขอหย่ากับผม ผมว่าแม่เนี่ยอย่าไปซ้ำเติมมายเลยนะครับ
ฉันก็แค่ตามใจมันเท่านั้นเองมันก็เลยถึงกับกล้าเถียงฉัน
เถียงแม่ แม่ก็เลยต้องลงไม้ลงมือทั้งที่มายยังท้องเหรอครับ มายเจ็บจนต้องเข้าโรงพยาบาลแม่ก็ยังตามไปว่ามายอีก เรื่องทั้งหมดเนี่ยใครเป็นคนผิดกันแน่ครับ แล้วแม่เนี่ยทำใบหย่าปลอมขึ้นมาเพื่อประชดจนเรื่องมันบานปลายอ่ะ ตอนเนี้ยครอบครัวผมพังหมดก็เพราะแม่แบบนี้แม่ยังไม่พอใจอีกเหรอครับ
ทีมเพราะฉันไม่ชอบขี้หน้ามันแกดีสักขนาดนี้แกจะหาผู้หญิงสักกี่คนก็ได้มีอีกต้องเยอะแยะให้แกเลือกบ้านกับรถก็เป็นของแกแกจะกลัวอะไรต่อให้ไมค์มันกลับมาเราก็อยู่กันไม่สนิทใจหรอกเพราะเราเถียงกันสักขนาดนี้
แล้วทำไมผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นฝ่ายดูแลผู้ชายอย่างเดียวด้วยครับแม่ เราแต่งงานกันเข้ามาเนี่ยเราก็ต้องดูแลกันและกันไม่ใช่ว่าจะให้มายเนี่ยมาก้มหัวให้ผม ผมต่างหากครับที่ต้องปกป้องมาย และถ้ามายไม่กลับมาเนี่ยผมก็จะอยู่กับมายตรงนี้ครับ
แกจะทิ้งแม่เหรอไม่มันอยู่ต้องไกลแล้วถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมาใครจะมาดูแลแม่ล่ะ
แม่แข็งแรงดีครับแม่ยังมีแรงออกไปเต้นได้ และถ้าแม่ยังมีแรงทำร้ายมายเนี่ยผมว่าแม่ไม่เป็นไรหรอกครับ
นั่นแกก็ไปเอาหมายกลับมาอยู่บ้านเราเถอะแม่สัญญากับแกเลยนะว่าแม่จะไม่ยุ่งเรื่องของหมายอีกแล้วแล้วเดี๋ยวแม่จะโทรกลับไปหาหมายนะลูก
ก็ได้ครับแม่
อะ ฮัลโหลไมค์ ไมค์ ไมค์เป็นยังไงบ้างลูกแม่ขอโทษนะที่ผ่านมาแม่รู้ว่าแม่ทำกับไมค์ไม่ดีไมค์ลูกไมค์อยากกลับมาอยู่บ้านไหม
ไม่ค่ะ แม่เคยทำอะไรไว้กับมาย มายไม่มีวันลืม
ไมค์ลูกไมค์แม่จะไม่ทำอีกแล้วนะลูกแม่จะปรับปรุงตัวเองและแม่จะไม่ยุ่งเรื่องของไมค์เลยไมค์ไมค์กลับมาอยู่บ้านเถอะนะเดี๋ยวแม่จะทำอาหารให้เต็มโต๊ะเลยนะลูกรอไมค์กลับมานะลูก
ไม่จำเป็นหรอกค่ะ สิ่งที่มายต้องการ ไม่ใช่ข้าว แต่มายต้องการความเข้าใจ ซึ่งมันไม่เคยมี พี่ทีม
ไมค์ พี่ขอบคุณมากนะ ที่มายยอมเปิดประตูให้พี่ครั้งนึงอะ
ขอแค่ไม่กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่เดิม ก็พอแล้วค่ะ
นี่นี่ พี่ไม่กลับไปที่นั่นแล้วนะ พี่จะเริ่มต้นใหม่กับไมค์ที่นี่นะ
งั้นเข้าบ้านกันเถอะค่ะ
ไปครับ
ความรักที่แท้จริงไม่ได้ชนะด้วยการเถียง แต่ชนะด้วยความกล้าที่จะเลือกครอบครัวที่เราสร้างเอง